ให้น้ำตาเยียวยาเรา น้ำตาแล้วก็การร้องไห้เนี่ยไม่ได้เป็นเครื่องหมายของความอ่อนแอหรือว่าความอ่อนไหว แต่มีพลังในการที่จะเยียวยาเราช่วยให้เราเติบโต เปลี่ยนแปลง แล้วก็พาเราก้าวข้ามผ่าน ความเจ็บปวด ความทุกข์ ความเศร้าได้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ วันนี้เนี่ยเราอยากจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้ค่ะ The Art of Crying นะคะ เป็นศิลปะของการร้องไห้ เพราะน้ำตาไม่ธรรมดากว่าที่คิดค่ะ เล่มนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นพลังในการเยียวยาของน้ำตาที่ถูกถ่ายทอดออกมานะคะ ในรูปแบบของหนังสือที่ดูเหมือนจะเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลย เพราะว่าภายในหนังสือเนี่ยมีรูปประกอบที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นออกจะเรียกได้ว่าเหมือนจะเป็นงานอาร์ตเลยด้วยซ้ำแหละ แต่นอกเหนือจากความสวยงามของภาพประกอบนะคะ ข้อมูลเขาก็มาพร้อมกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ข้อมูลทางจิตวิทยานะคะ รวมไปถึงถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของผู้เขียนเองด้วย เขาก็จะเหมือนแบบมีบันทึกในแต่ละวันแต่ละช่วงของชีวิตเขาอะค่ะ ว่าน้ำตามันมีบทบาทอย่างไรในชีวิตของเขาบ้าง ตัวเพเองอะอินกับการร้องไห้ อินกับการแบบเรื่องราวของน้ำตานะ เพราะว่าเราอะเป็นคนที่ร้องไห้ง่าย <laughs> ร้องไห้เก่ง ร้องไห้บ่อย แล้วก็มักจะถูกบอกมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ ว่าแบบเฮ้ยอย่าร้อง ร้องทำไม ไม่ต้องร้อง ซึ่งเอาจริงนะ คำพูดเหล่านั้นน่ะ มันอาจจะมีผลอะไรบางอย่างข้างในที่ทำให้เรามีความรู้สึกแหละว่าแบบเอ้ยเราเป็นคนอ่อนแอหรือเปล่า <laughs> แต่ใดๆก็คือว่าไม่สามารถหยุดกั้นการร้องไห้ของดิฉันได้เลย ซึ่งเราเองก็ไม่ได้รู้ว่าแบบการร้องไห้มันช่วยทำให้เราดีขึ้นยังไง หรือแบบเรารู้สึกยังไงจนกระทั่งแบบพอได้มาอ่านเล่มเนี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าการร้องไห้เนี่ยมันดูจะมีพลังในการเยียวยาที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะ ที่หนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงเอาไว้ อย่างแรกเลยการร้องไห้เนี่ยเป็นเหมือนสัญญาณที่บอกว่าเราอะมีความกล้านะในการที่จะเผชิญแล้วก็ดำดิ่งลงไปในความคิดที่มันยากอะที่มันอาจจะแบบท้าทายสถานการณ์ในชีวิตเราณตอนนี้อยู่ คือเพราะว่าบางทีเวลาที่เราร้องไห้ใช่ป่ะ เราอาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ อาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบเรารู้สึกอะรู้สึกจนกระทั่งร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราร้องเพราะว่าเราเศร้า เพราะว่าเราทุกข์ ส่วนใหญ่ความคิดมันก็จะเป็นความคิดที่ออกไปทางแบบในแง่ลบเนาะ แล้วการที่เราร้องไห้หรือว่าเสียน้ำตาออกมา เพราะว่าเรื่องเหล่านั้นเนี่ย แปลว่าอย่างน้อยอะทางร่างกายแล้วก็จิตใจเราอะกำลังบอกกับเราว่าจริงๆเขาพร้อมนะในการที่จะพิจารณาถึงความคิดพวกนั้น เหมือนเป็นการบอกว่าเราพร้อมนะที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้น อันแรกเนาะมันก็เลยเป็นสัญญาณที่บอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อ่อนแอ จริงๆแล้วเรากำลังกล้าในการที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่มันแบบทำให้เรารู้สึกท่วมท้นจนมีน้ำตาไหลออกมา และอย่างที่สองก็คือน้ำตาเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ช่วยทำให้เรารู้ว่าเรามีความรู้สึกอะไรบางอย่าง แล้ววันนี้มันก็เป็นสัญญาณที่ดีมากๆที่จะทำให้เราเองอะกลับเข้าไปสำรวจตัวเราเองค่ะว่าเรามีความรู้สึกอะไรภายใต้น้ำตาที่มันหลั่งไหลออกมานั้น เราจะได้เข้าถึงเข้าใจสภาวะของตัวเราเองได้อย่างทันท่วงทีมากขึ้น คือการร้องไห้มีน้ำตาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ในหนังสือเขาก็เขียนไว้ว่าสิ่งที่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าคืออารมณ์ความรู้สึกที่เป็นที่มาของการร้องไห้นั้นต่างหาก ทีเนี้ยพอเรารู้ว่าแบบเฮ้ยเราต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าเราร้องไห้ออกมาเนาะ แล้วเราพยายามเข้าไปทำความเข้าใจตัวเราเองว่าเรากำลังรู้สึกอะไรเนี่ย ไอ้อารมณ์ความรู้สึกนั้นน่ะ จริงๆมันก็ยังเป็นแค่สัญญาณอีกขั้นหนึ่งที่ลึกลงไปกว่าน้ำตาที่มันไหลออกมา ว่ามันมี something wrong เกิดขึ้นกับเรา มีอะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่ภายในจิตใจเรา มันอาจจะไม่ใช่สาเหตุ มันอาจจะแค่เป็นแบบสัญญาณอีกขั้นหนึ่งว่าเรากำลังรู้สึกโกรธโมโหที่ แล้วมันก็จะเป็นความรู้สึกที่ถ้าเราค่อยๆเข้าไปสำรวจอะค่ะ เราจะเจอสิ่งที่มันลึกลงไปเรื่อยๆเนาะ สิ่งสำคัญเวลาที่เราเจออารมณ์ความรู้สึกอะสำหรับพลอยนะ มันอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องจัดการณตอนนั้น แค่ยอมรับมันว่าเรามีอารมณ์ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้น คือแค่รับรู้มันให้ได้ก่อนนะคะ แล้วมันถึงจะนำไปสู่การจัดการในแบบสเต็ปถัดๆไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตามันก็เลยเป็นสัญญาณที่ดีมากๆในการที่จะบอกเราว่าเรามีอะไรผิดปกติที่มันอยู่ข้างในเรา ลึกลงไปเป็นความรู้สึก ลึกลงไปกว่าความรู้สึกก็คือความคิดแล้วก็ความเชื่ออะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีอารมณ์มีความรู้สึกจนหลั่งน้ำตาออกมา แล้วหนังสืออ่ะก็บอกว่าคือน้ำตามันมีพลังในการเยียวยาใช่ไหมการที่เราอ่ะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ ไม่กล้าที่จะแสดงออกด้วยการร้องไห้ เราอาจจะมีทัศนคติหรือว่าถูกทำให้เชื่อว่าการร้องไห้หรือการมีน้ำตาเนี่ยเป็นเรื่องที่อ่อนแอเกินกว่าที่จะทำได้ หรือแบบในบางวัฒนธรรมอะไรเงี้ยค่ะ ก็มักจะปลูกฝังโดยเฉพาะเนาะในผู้ชายประชากรผู้ชายที่จะต้องแบบแสดงความเข้มแข็งถูกสอนให้ไม่ร้องไห้ ทีเนี้ยเวลาที่เราเก็บหรือกลั้นน้ำตาเอาไว้มากๆ สมองอ่ะมันจะจดจำความเครียดนะตอนที่เราแบบเก็บกดกดดันสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ในร่างกายเรา แล้วระบบประสาทมันก็จะเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจให้แบบหัวใจมันเต้นแรงขึ้น ลดการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ปลดปล่อยน้ำตาให้ออกมาเนาะปล่อยตัวเองให้ได้แบบให้ได้ร้องไห้อะมันก็ไม่ได้ต้องบังคับให้ร่างกายหรือว่าระบบประสาทต้องทำงานในโหมดนั้นเวลาที่เราได้ปลดปล่อยมันออกมาแล้วเราร้องไห้เสร็จแล้วอะค่ะหนังสือก็บอกว่าเราก็จะอยู่ในสภาวะที่มันนิ่งลงสงบลงแล้วอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันก็จะลดลงเป็นปกติมากขึ้นการหายใจก็จะสม่ำเสมอมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปอะเนาะว่าพลอยเป็นคนร้องไห้ง่ายใช่ปะแต่แม้ว่าเราจะร้องไห้ตลอดเวลาที่เรามีความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆอะมันก็ยังมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันจะต้องถูกกดทับเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว อันเนี้ยมันถูกปลดปล่อยออกมาทางน้ำตาทางการร้องไห้อย่างเห็นได้ชัดในตอนที่แบบช่วงเนี้ยพลอยเริ่มแบบฝึกนั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นั่งแบบค่อนข้างนานในครั้งแรกที่ได้ฝึกนั่งนานๆเราร้องไห้ออกมาเยอะมากพอถามคนที่เขาเป็นแบบคนไกด์ในการนำสมาธิเนาะก็ได้ความว่าน่าจะเป็นการที่เราอะกดทับความรู้สึกอารมณ์ลบๆต่างๆกดดันความกดดันต่างๆที่แบบมันถูกสะสมอยู่ในร่างกายอยู่ในจิตใจจิตใต้สำนึกเราอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้กลับมาอยู่กับตัวเองได้ใช้เวลาตรงนั้นน่ะในการที่จะเยียวยาตัวเองมันก็เลยถูกแบบระบายออกมาในรูปแบบของตาซึ่งมันไม่ได้มีเหตุผลเลยนะเพราะว่าตอนที่พลอยนั่งสมาธิอะเราไม่ได้รู้สึกเศร้าเราไม่ได้รู้สึกแบบเป็นทุกข์หรืออะไรอะแต่ว่าน้ำตามันไหลออกมาเองซึ่งในตอนถัดๆมานะคะที่ลองฝึกนั่งสมาธิเนี่ยเราก็รู้สึกได้ว่าน้ำตาที่ไหลออกมามันไม่ได้เหมือนครั้งแรกที่นั่งแต่ว่ามันเหมือนแบบเป็นน้ำตาที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าปิติยินดีกับอะไรบางอย่างรู้สึกรับรู้ได้ถึงความรักหรืออะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นการที่เราปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมาเนี่ยมันก็ช่วยทำให้หนึ่งระบายมันออกมาแล้วก็ช่วยทำให้เราได้เรียนรู้ว่าตอนนี้เรามีความรู้สึกอะไรซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นความรู้สึกทางด้านลบเสมอไปความรู้สึกปิติยินดีก็สามารถที่จะมีน้ำตาไหลออกมาได้แล้วก็พลังในการเยียวยาของน้ำตาอีกอันนึงที่ในหนังสือเขาบอกไว้เนี่ยเขาบอกว่าน้ำตาเนี่ยเป็นเหมือนตัวฆ่าเชื้อโรคในบาดแผลเวลาที่เราร้องไห้เนี่ยมันเหมือนกับเราได้ฆ่าเชื้อแผลที่มันบาดเจ็บของเรา มันเป็นการปลดปล่อยความเครียดสภาวะความตึงเครียดทางอารมณ์ของตัวเราออกมา คือแรกๆมันอาจจะแบบรู้สึกแสบร้อนเนาะเวลาที่แบบเราเช็ดแผลทำแผลลงเบตาดีนลงแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเจ็บมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งทำแผลได้ไวเท่าไหร่ แล้วยิ่งทำได้ถูกจุดมากเท่าไหร่ แผลมันก็จะยิ่งหายเร็วขึ้นเท่านั้น เมื่อไหร่ที่แบบเราสะสมมันเอาไว้อะ คือเหมือนกับแบบถ้าเราโดนมีดบาดแล้วเราเห็นละ แต่เราไม่จัดการอะไรเลยแม้แต่ล้างแผล เราเอาแต่ว่าแบบเอาอะไรปิดๆพันๆเอาไว้ จนสุดท้ายแผลนั้นแทนที่จะเป็นแค่มีดบาดเล็กๆ2วันหาย กลายเป็นว่าแผลติดเชื้อลุกลามไปใหญ่ทั่วร่างกาย แทนที่มันจะหายได้ง่ายๆในเร็ววันเนาะ พอเรากดทับมันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นต้องใช้เวลาในการที่จะเยียวยา แล้วสุดท้ายแล้วพอแบบเหมือนแผลมันลุกลามไปทั่วไปหมดแล้วอะ เราอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าแผลในที่อื่นๆอะมันเกิดจากแค่มีดบาดที่นิ้วในตอนนั้นเอง เหมือนแบบเราไม่รู้แล้วว่าแบบที่มาที่ไปมันอยู่ที่ตรงไหน แล้วจุดเริ่มต้นมันคืออะไร การที่จะต้องไปฮีลที่สาเหตุมันคืออะไร เพราะฉะนั้นคือแบบพอเราได้สัญญาณว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้วเรารีบจัดการกับมันนะคะ มันก็น่าจะช่วยทำให้ความเจ็บปวดนั้นความทุกข์ทรมานมันไม่ลุกลามเกินไป แล้วก็มีอันนึงที่ชอบมากเลยอะในหนังสืออะบอกว่ามันก็เป็นเหตุผลเนาะที่การร้องไห้มันจะต้องร้องมาจากดวงตาใช่ปะการร้องไห้ไม่ได้ถูกธรรมชาติออกแบบมาให้ร้องออกทางจักแร้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่เราร้องไห้ออกมาจากดวงตาเนี้ยค่ะ มันก็เป็นสัญญาณอันนึงที่ส่งบอกคนอื่นว่าเรากำลังต้องการการช่วยเหลือ ต้องการการ support ต้องการกำลังใจ แล้วก็เหมือนกันเนาะ เวลาที่เราเห็นคนอื่นร้องไห้เนี่ย เราก็จะมีพลังในการแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น ซึ่งไอ้ความเห็นอกเห็นใจเนี้ยมันก็คือพลังของความรักนั่นแหละ แล้วยิ่งพอเราเห็นเขาร้องไห้ เห็นเขาเสียน้ำตา แล้วเรารู้สึกเห็นใจเขา เราเข้าใจได้ว่าเขารู้สึกอะไร เรารู้สึกได้ว่าเขารู้สึกอะไร อันนั้นก็เหมือนจะยิ่งเป็นความรักที่แบบว่าทวีคูณมากขึ้นไป แล้วการที่เราอะพอเห็นคนอื่นร้องไห้แล้วเราอนุญาตให้เขาร้องไห้ คือไม่ได้ไปแบบไปกดดันเขาว่าอย่าร้อง ไม่ได้ไปห้ามเขาว่าอย่าเพิ่งร้องตอนนี้ การที่แบบได้ปล่อยให้ใครที่กำลังร้องไห้ ได้แสดงปฏิกิริยาทางร่างกายแบบนั้นออกมา มันเหมือนเป็นการบอกกับเขาว่าเรา support นะว่าสิ่งที่เขากำลังมีปฏิกิริยาทางร่างกายแบบนั้นน่ะมันสมเหตุสมผล มันไม่ได้เป็นอะไรเลย แล้วก็สามารถสื่อสารความรู้สึกของตัวเองออกมาให้ได้เต็มที่เลยนะ คือการที่เรารับรู้ถึงน้ำตาแล้วก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคนอื่นเนี่ย มันเป็นการเยียวยาที่ดีมากๆจริงๆนะคะ แล้วจริงๆก็สนับสนุนให้ทุกคนควรทำให้กันน่ะ อย่างน้อยก็เป็น mental health support ให้กันและกัน ให้กับความสัมพันธ์ที่เราให้คุณค่าแล้วก็ความหมายเนาะ อย่าไปตัดสินคนที่เขากำลังร้องไห้ หรือคนที่เขากำลังแสดงออกด้วยน้ำตาว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบกั้นกันได้ง่ายๆเนาะสำหรับคนที่ร้องไห้เพราะอารมณ์ความรู้สึก แล้วการร้องไห้อะมันก็เป็นปฏิกิริยาที่ช่วยทำให้คนที่กำลังร้องอะเขารู้สึกดีมากขึ้นได้จริงๆ ซึ่งเล่มเนี้ยจริงๆเขาก็พูดถึงการร้องไห้ ว่าแบบมันมีหลายประเภทนะ มันมีทั้งแบบการร้องเพราะแบบปฏิกิริยาทางร่างกาย เช่นแบบเคืองตาหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดหลักๆในเรื่องเนี้ยค่ะ ก็คือการร้องไห้เพราะอารมณ์ความรู้สึก มันถึงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาจิตใจเรา แล้วการร้องไห้เนี่ย ถ้ามันมีข้อดีเนี่ย ก็แปลว่าบางทีเราก็เทรนนิ่ง บางทีเราก็ฝึกฝนให้ตัวเองเข้าถึงน้ำตาเข้าถึงการร้องไห้ได้นะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องพาตัวเองไปเจอเรื่องที่ทุกข์ทรมานสะเทือนอารมณ์ในเรื่องของตัวเอง แต่ว่าเราสามารถที่จะฝึกฝนในเรื่องของการใช้น้ำตาเพื่อเยียวยาและบำบัดจิตใจเนี่ย ด้วยการแบบดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือ สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยทำให้เราอะได้เข้าถึงอารมณ์ เข้าถึงความรู้สึกของตัวละคร ของใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวเราเอง เราสามารถที่จะร้องไห้ไปกับเรื่องพวกนั้นได้ แล้วการร้องไห้ด้วยแบบการฟังเพลง การอ่านหนังสือ การอ่านวรรณกรรม หรือว่าการดูหนังเนี่ย พอเราเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครเหล่านั้นเนาะ ของคนที่ถ่ายทอดเหล่านั้น เราก็จะรับรู้ได้ว่าตัวเราเองอ่ะก็มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะ สามารถที่จะรู้สึกในสิ่งที่ตัวละครนั้นหรือผลงานนั้นๆเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารออกมา พอมันทำให้เราเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เข้าถึงความรู้สึกของคนอื่นได้มากขึ้นเนี่ย เราก็จะแบ่งแยกตัวเองกับคนอื่นน้อยลง ก็จะตัดสินคนอื่นน้อยลง แล้วที่สำคัญมันยังสะท้อนกลับมาที่ความสามารถทางอารมณ์ของตัวเราเองด้วย เพราะว่าเราก็จะ capture ความรู้สึกของเราได้เก่งขึ้น เราก็จะเข้าใจและระบุอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองได้เก่งขึ้น เราก็จะสามารถไปปรับความคิดปรับความเชื่ออะไรบางอย่างที่มีผลต่ออารมณ์ของเราได้ ต่อความรู้สึกของเราได้ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจอยากจะแบบฝึกฝนสภาวะทางอารมณ์ใช้น้ำตาเยียวยาบำบัดจิตใจของตัวเองใช่ปะการที่เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครเนี่ย มันจะมีความกดดันน้อยกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเรา ก็ถ้าใครสนใจที่จะฝึกฝนการแบบว่าใช้น้ำตาเยียวยาความรู้สึกแล้วก็จิตใจของเราเนาะผ่านการดูหนังผ่านการแบบฟังเพลงอะไรเงี้ยหรือการอ่านวรรณกรรมในหนังสือเนี่ยเขามีแบบเป็น movie list เป็นแบบว่า playlist เอาไว้ให้เราด้วยเนาะที่แบบว่ามันจะช่วยทำให้เราเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกจนสามารถที่จะร้องไห้ออกมาได้ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของน้ำตาที่มีพลังในการช่วยเยียวยาจิตใจเราที่เราหยิบยกมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ The Art of Crying ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่หยิบมาจากหนังสือเนาะมันยังมีแบบเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้องอยู่ในหนังสืออย่างเช่นอย่างที่บอกไปแล้วว่า มันก็จะมี การพูดถึงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ข้อมูลทางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับการร้องไห้ แล้วก็การร้องไห้ก็ไม่ได้มีแค่การร้องไห้จากการที่เรามีสภาวะทางอารมณ์เพียงอย่างเดียว มันก็จะมีการร้องไห้แบบที่เป็นเหตุผลเรื่องของทางร่างกาย หรือมีการพูดถึงการร้องไห้ที่เป็นแบบน้ำตาจระเข้ เป็นแบบว่าไม่ใช่การร้องไห้จากสภาวะที่เรารู้สึกจริงๆ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปลองดูได้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่พลอยได้จากเล่มนี้เนาะ ก็คือเรื่องของการที่ทำให้เราได้เข้าใจว่าร้องไห้ได้ไม่เป็นไร มันคือกลไกตามธรรมชาติ เราไม่ต้องไปพยายามที่จะกดทับหรือกดดันหรือปิดกั้นมันเอาไว้ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ มันไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือเราอ่อนไหวเกินไป การมีน้ำตาไม่ได้ลดทอนคุณค่าของตัวเรานะคะ ใครสนใจลองไปตามได้ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย